นี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับเพื่อนๆแอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ Line Elastic Shop นะครับตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้อยู่กันใน Shield Hero Rise นะครับผู้กล้าโล่พังงานนี่เองนะครับนาโอฟูมิกับอะไรนะลาฟทาเลียใช่ไหม คือหมีก็ดูการ์ตูนหมดเลยนะ 3S นะก็สนุกดี ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะมาแจก2โค้ดก่อนเลยครับแล้วก็วิธีรี ID ด้วยแล้วก็จะบอกว่าเพื่อนๆเนี่ย ต้องเล่นไปถึงบทไหน ถึงจะได้ตั๋วเปิดตัวละครคุ้มที่สุด แล้วก็ควรเปิดตู้ไหนด้วย เดี๋ยวเริ่มมากับการแจกโค้ดก่อนเลยดีกว่าครับเพื่อนๆกดซ้ายบนก่อนเลยนะครับหน้าพระเอกเนี่ยแหละนาโอฟูมินะ กดเสร็จแล้วเลื่อนลงมาที่คำสั่งที่3ครับ promo code เห็นไหมครับ เดี๋ยวหมีขึ้นให้ดูครับ2โค้ดก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดมีโค้ดมาใหม่เดี๋ยวจะแจกเรื่อยๆนะครับ ไอ้โค้ดพวกนี้มันจะได้ตั๋วของรางวัลเยอะเลยครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมารับด้วยนะก็คิดว่าเป็นของรางวัลด้วยนะครับ ต่อไปให้เราเล่นถึงบทไหนใช่ไหมครับคือ ถ้าเราจะเปิดเนี่ยคำสั่งที่3เนี่ย เปิดตัวละครเนี่ยมันต้องผ่านอย่างต่ำคือ 2.2 ครับแต่มีขออนุญาตแนะนำให้ไปถึง 2.4 2.4 เนี่ยเวลาผ่านเสร็จเนี่ยมันจะนี่ครับเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะสามารถแคมรูปได้ต้องผ่าน 2.4 ก่อนนะแล้วเวลาผ่านจาก 2.4 เสร็จเนี่ยมันจะให้ตั๋วเพิ่มอีก 10แต่คือ 2.4 เนี่ยเพื่อนๆเข้าไปตีมันจะโดนกระต่ายลุมมันเหมือนบังคับให้เราไปเปิดตัวก่อนนะประมาณนี้นะ หลังจากที่เพื่อนๆมาถึง 2.4 ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นผ่าน ก็ผ่านไปเลยครับแต่ถ้าไม่ผ่านก็มาเปิดตัวก่อน อย่าลืมใส่2โค้ดด้วยนะครับแล้วก็รับจดหมายเพื่อนๆเห็นตรงซ้ายบนจดรูปจดหมายตรงนี้ไหมเห็นไหมมันจะมีแจกเหรียญทอง500เอาไปเปิดได้นะครับแล้วก็ของหีบอะไรพวกนี้เนาะ เสร็จแล้วมีขออนุญาตแปะให้ดูเลยดีกว่าตอนนี้ราคาแพงสุดก็คือลาฟทาเลียนางเอกนี่เองนะโอ้โหท่านนาโอฟูมินะไม่ได้เลยนะ ซึ่งลาฟทาเลียเนี่ยจะเปิดได้จากตู้ไหนใช่ไหมครับตู้แรกเนี่ยไม่เกี่ยวต้องเป็นตู้2ก็ไม่ได้นะตู้2เนี่ยจะไม่มีเพื่อนๆดูชื่อเลยเห็นไหมครับจะไม่มีลาฟทาเลียนะแต่ว่าตู้เนี้ยส่วนใหญ่ มันจะมีอยู่2ประเภทเล่นกันแบบนี้ประเภทแรกก็คือสายฟรีสายเติมน้อยจะไปเปิดฟีโร่เอาเพราะว่าฟีโร่เนี่ยโอกาสออก 1.2 เขาจะพยายามดีเปิดตู้2เนี่ยเอาฟีโร่ออกมาอย่างต่ำ2ตัว เพราะว่ามันจะต้องใช้ตัวซ้ำครับมันต้องใช้ตัวซ้ำนะ อันนี้จากเพื่อนๆแต่ว่าคือเดี๋ยวมีขออนุญาตแปะ tier ให้ดูก่อนอันนี้ tier ฝั่งซ้ายคือฝรั่ง tier ฝั่งขวาคือของคนไทย ก็ให้เพื่อนๆดูที่ตัว S เลยครับ tier S อ่ะให้มันออกเยอะๆ ออกเยอะมากแค่ไหนก็ขายแพงครับก็อย่างเช่นมีเห็นคนเขาขายกันในบอร์ดก็ SR ประมาณ3 3ถึง4 5 ตัวขายประมาณ 200-300 นะแต่จะมีรับทาเลียเนี่ยที่ขายราคาโดดไปถึง800เลยเดี๋ยวมีแปะราคารับทาเลียให้ดูเดี๋ยวหาว่ากูขี้โม้อีกคือราคาเวลาหมีมาแปะเนี่ยหมีเอามาจากในบอร์ดหมดครับหมีไม่ได้คิดเองนะเป็นราคาที่เป็นสากลโลกของเกมวันนั้นเลย ก็สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะรีขายแต่หมีบอกตรงนะฟีโร่2ตัวยังง่ายกว่าเยอะ ถ้าเกิดแบบไม่อยากรีขี้แตกนะถ้าเกิดจะเอารับทาเลียให้มาที่ตู้3ครับนี่เพื่อนๆกดดูเห็นปะ รับทาเลียมานาซอสจะออกที่ 0.05 ซึ่ง rate นี่โอ้โหแบบ ออกได้คือคุณต้องดวงดีมากอะ ถ้าเรามาดูที่ฟีโร่โอ้ยฟีโร่จังแม่ไปกดโดนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะครับ โอ้ยกดผิดชิบหายแล้วกูกดตู้ฟีโร่จะไปเปิดรัทาเลียสงสัยต้องไปเอาน้องฟีโร่แทนแล้วนะ
あなたが伝説。
อ๋อเปิดแค่ตัวเดียวนะครับโอ้ตกใจนะคุณนึกว่ากูลั่นไป10 โลเนี่ยครับเห็นไหมถ้าเกิดเป็นฟีโร่เนี่ยโอกาสจะออกที่ 1.2% ก็โอกาสออกง่ายกว่าเยอะถูกไหมครับ10 โลก็ต้องมีโอกาสออกสักตัวแต่รับทาเลียมันแพงเนี่ย ตอนนี้รับทาเลียจะเปิดได้แค่ตู้3กับตู้4นะครับเนี่ยเมื่อเปิดตู้4เห็นไหมมันจะขึ้นมารับทาเลียแต่คือตู้4มันต้องใช้ตั๋วมันจะให้แค่มาแค่1นะครับ ก็สำหรับคนที่อยากได้รับทาเลียก็ไม่มีทางเลือกคือต้องเปิดตู้3รีวนไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะได้นะ 0.05 ครับ0เอ้ยไม่ได้ 0.5 นะ 0.05% โอ้โห เห็นแล้วกูเครียดเลยร้อยไอคนรีขายเนี่ยมีเห็นเขาบอกว่าเขารีหลายจอเยอะครับไม่ได้แค่จอเดียวนะก็อันนี้มันอยู่ที่ดวงคนมีขอไม่บอกแล้วกันเอาเป็นว่ามีขอในดวงชะตาเพราะว่าจริงๆตัวละครเกมนี้มีชอบรัตทาเลียมากเลยนะ กับอะไรนะเขาจะชอบพูดกับพระเอกท่านนาโอฟูมิคะอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆบอกนอกมึงนอกเรื่องแล้วเอาเปิดเลยดีกว่าครับอุ้ยขึ้นมา 15,000 รับทาเลียเปล่าได้นี่กูเล่นเลยนะ แต่คือคำถามคือสายฟรีสายเติมน้อยจะเปิดรับทาเลียซ้ำตัวที่2ยังไงวะ <laughs> โอ้ยฟีโร่รับมาอย่างนี้เสร็จแน่ๆอุ้ย อ๋อถ้าเกิดเป็นสีแดง ได้ SR นี่คือต้องเป็นอะไรลุงสีแดงเหรอ โอ้โหมาถึงคำว่าแรแล้วครับ
神のご指示に異世界の海賊王
มันต้องหาเป็นตัว
アダム・ディロン参上。
epic นะครับตัว epic จะเป็นตัวสีทองนะครับซึ่งกูยังไม่ออกสักตัวเลยนะ
盾の兄ちゃん、
<laughs> เฮ้ยตัวอ๋อออกเป็นน้องโจรสลัดนะ
私は砂漠の海。旅をするなら。
น้องโจรสลัดใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เราก็จะใช้ทองบวกกับไอ้นี่ไปเลยครับเอาทองไป เนี่ยแหละฉันมาซื้อรับทะเลีย เอานี่ไปเลยค่ะเอาความเกลือไปค่ะเอ้ยไม่เอาความเกลือเอ้ยทองหนึ่งแล้วอ๋อถ้าเกิดมันตกลงไปเป็นสีทองลุงขึ้นมาประมาณหนึ่งกดไปเลยดีกว่าครับ รับทะเลียต้องมาไหมโอ้โห
お前もここにいたのか。
คนที่กูเกลียดที่สุด
奇遇だな。
<laughs> พี่ไอหอกหักนี่เองนะโอ้ยขอโทษ
勇者様。
僕は劇団の演奏。
ครับเดี๋ยวสาวกหอกไม่พอใจ
何考
พี่หอกอยู่แค่ tier A ไม่ได้ tier S นะพี่หอกอยู่แค่ tier A ไม่ tier S นะครับ แต่คือหมีจะบอกว่าเกมนี้หลักๆคือมันเน้นการเปิดตัวซ้ำมากกว่านะจริงๆสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยแต่คือการเปิดตู้3มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันเป็นตู้การันตีไงแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอารับทาเลียถ้าเกิดอยากจะแพงมันก็ต้องตู้นี้ตู้เดียวเว้ย เอาละครับเอาเหรียญนี้ไปเอาไปนาย เอามาเลยค่ะเดี๋ยวหนูจัดให้พี่งามๆเลยนี่โอ้โห ฟีโร่รับไม่แดงครับเรียบร้อย เท่าที่หมีรู้นะรู้สึกว่าดีได้ประมาณ30 ครั้งครับกดได้ประมาณ30 ครั้งเนี่ยที่หมีนับมานะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆโชคดีก็มีโอกาสได้รับทะเลียครับเนี่ยสังเกตถ้าเกิดได้ตัวใหม่ที่ตัวไม่มีมันจะขึ้นค่า BP โผล่ขึ้นมาเลยเห็นไหม <laughs> ลัมโบคือตัวอะไรวะอ๋อรู้แล้วไอตัวกิกี้ที่นาโอฟุมิมันเอาโล่ไปตีตอนแรกๆเลยใช่ไหมโอ้
やあ、ダン。
อ่ะก็เรียบร้อยแล้วครับก็คืออันนี้คือเกลือนะครับคือเกลือครับ ไม่มีตัวแรงอย่างนี้หมีต้องรีอย่างเดียวนะไม่งั้นเล่นไม่ได้นะครับ อ่ะอย่าเพื่อนๆอย่าลืมมาเปิด ตู้ที่4ด้วยนะมันจะมีอันนึงให้อู้น้องแว่นน่ารักนะน้องแว่นน่ารัก แต่น้องแว่นไม่ได้เป็น epic ก็ถ้าเกิดมารูปแบบนี้ก็คือเกลือครับคุณเกลือนะครับ เสร็จแล้วทำไงครับก็ถ้าเป็น iOS เนี่ยก็ ต้อง ลบเกม ลงใหม่อย่างเดียวครับถ้าเป็น iOS นะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น Android ก็อันนี้หมีแนะนำให้ล้างข้อมูล ถ้าเป็นไปได้อยากไม่รู้ว่าจะทำโปรแกรมไหนหมีแนะนำเลยครับไปทำในถ้าเกิดจะรีจริงจังนะเอาแบบคนขายคนนี้800 บาทเนี่ย เขารี 10-20 จอเนี่ยเพื่อนๆไปทำใน LD Player เลยครับแล้วก็ไปโคลนเอา20 จอ ปั๊มเลย มันต้องได้สักตัวแหละ ID นึงอะทำทั้งวันใช่ไหมครับ อ่ะเอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่น Shield Hero Rise แล้วกันนะผู้กล้าโล่ผงาดนะครับแต่ตอนนี้กูไม่ผงาดเลยนะไม่มีตัวดีๆสักตัวเลย เอาเป็นว่าก็ขอเอาใจช่วยให้ทุกคนรีได้รับทาเลียนางเอกกันเยอะๆแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันนะครับแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะถึงเพื่อนๆจะได้ตัวหนึ่งเพื่อนๆต้องหาตัวซ้ำอยู่ดีนะ